สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel อรวีแม่บ้านอเมริกา ชีวิตเรียบง่ายในต่างแดนแชร์ประสบการณ์เรื่องราวในอเมริกาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็อาจจะมีเรื่องอื่นแทรกมาบ้างนะคะ แล้วแต่โอกาส วันนี้ก็ยินดีมากนะคะ ที่ทุกท่านให้เกียรติเข้ามารับชมวิดีโอ และยินดีต้อนรับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมวิดีโอกับพี่หนิงอรวีด้วยนะคะ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาหนุนใจกัน วันนี้ก็มีโอกาสได้คุยกับสามีเพราะว่าเป็นวันหยุดนะคะเสาร์อาทิตย์นี่ก็จะมีเวลาอยู่ด้วยกัน เพราะว่าคุณพ่อบ้านก็ยังทำงานอยู่ยังไม่ได้เกษียณนะคะ ก็ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ทุกวันนะคะ แล้วก็ตอนเย็นวันธรรมดานี่ก็ยังมีไปสอนเต้นรำเพราะว่าเป็นงานพาร์ทไทม์ของคุณสามีเนี่ยทำมาประมาณ 40 ปีแล้ว ตั้งแต่สมัยเขาเป็นหนุ่มนะคะ ก็เขาก็ทำงาน2อย่างควบคู่กันแบบนี้นะคะ ก็จะเหมือนกับว่าเป็น routine ของเขาเลยว่าจันทร์ถึงศุกร์ก็ไปทำงานปกติแล้วก็อังคารพุธศุกร์เสาร์อะไรเงี้ยก็จะมีสอนเต้นรำตอนเย็นอะไรเงี้ยค่ะพี่หนิงก็ตั้งแต่แต่งงานมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็ช่วยกันแบบนี้นะคะ ตลอดพี่หนิงเองก็ทำงานพาร์ทไทม์บ้างก็เพิ่งจะได้ทำงานพาร์ทไทม์เมื่อปีที่แล้วนี่เองค่ะ มันมีความรู้สึกว่าเบื่อๆแล้วก็กลัวว่าตัวเองจะเป็นซึมเศร้าคิดมากฟุ้งซ่านก็เลยหาอะไรทำนะคะ ก็ทำงานง่ายๆนะคะ วันละ4ชั่วโมง5ชั่วโมงแล้วพอได้เจอพอได้มีอะไรทำนะคะ พี่หนิงเองเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเจอคนมากมายนะคะ ก็หางานอะไรที่ไม่ต้องเจอคนเยอะนะคะ แล้วก็แค่อยากทำให้เวลามันหมดไปเราจะได้แบบว่าเหมือนเราไม่ได้อยู่เฉยๆที่จริงอยู่บ้านก็ไม่เคยอยู่เฉยๆเราทุกคนก็ทำงานบ้านเก็บบ้านทำความสะอาดบ้านทุกอย่างแทนคุณสามีหมดเลยนะคะ ไม่ได้จ้างใครเลยคือทุกอย่างทำเองอะไรนอกเหนือจากว่าอะไรที่ตัวเองทำไม่ได้เท่านั้นเองนะเขาจะขอให้เขาช่วยแล้วก็หรือเราต้องหาคนอื่นมาช่วยเราเพื่อแบ่งเบาอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าไม่สบายจริงๆอะไรแค่นี้งั้นนอกนั้นก็ดูแลมาด้วยตัวเองตลอดเวลาตั้งแต่มาอยู่ที่สหรัฐอเมริกาค่ะทุกคนเมื่อเช้านะคะนั่งทานอาหารเช้ากันนั่งหลังจากกินอาหารเช้าเสร็จแล้วก็ เรายังนั่งดื่มกาแฟต่อคุยกันคุณสามีก็เลื่อนโทรศัพท์ไปเนาะทีนี้ก็เลยคุยกันกับคุณสามีเรื่องฝรั่งนะคะว่าคุณคิดยังไงกับการที่ฝรั่งไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทย แล้วก็ไปทำธุรกิจที่เมืองไทย แล้วก็มีเรื่องราวตามที่เขาได้เสนอข่าวเขาก็รู้กันทั่วโลกตอนนี้ก็คือข่าวดังมากนะคะ ที่สหรัฐเองก็เราก็ได้ข่าว เพราะว่าเราก็ติดตามทางสื่อออนไลน์อะไรต่างๆนะทาง YouTube ทางข่าวอะไรต่างๆ แล้วก็เลยรู้เรื่องแล้วก็เลยได้ถามคุณสามีว่าคุณคิดเห็นยังไงกับฝรั่งที่ทำตัวแบบนี้ ฝรั่งทำตัวแบบแย่แบบนี้กับคนไทยไม่ให้เกียรติคนไทยก็กรณีที่ฝรั่งภูเก็ตเตะหลังคุณหมอนะคะ ที่คุณหมอไปนั่งนะคะที่บันไดของวิลล่านะคะ ทุกคนก็พี่ก็ถามสามีว่าคุณรู้สึกยังไงที่ฝรั่งคนนี้ทำมารยาททำตัวแบบนี้ แล้วก็ใช้คำเขาก็ได้ดูวิดีโอเนาะที่มันออกเผยแพร่ใช่ไหมคะ ก็ใช้สบถคำที่ไม่ดีแล้วหยาบคายมากๆกับคุณหมอนะคะ ไม่ว่าใครก็ช่างอาจจะไม่ใช่คุณหมอหรือใครก็ช่างที่ ทุกคนนะมีสิทธิ์ที่จะเดินชายหาด ชายหาดควรจะเป็นชายหาดสาธารณะนะคะทุกคนไม่มีสิทธิ์แม้แต่ว่าจะทำร้ายซึ่งกันและกันใช่ไหมคะควรจะพูดจากันดีๆ พี่ก็ถามสามีว่ารู้สึกยังไง สามีบอกว่าส่ายหัวเลย <laughs> ฝรั่งคนนี้คือถ้าถามความรู้สึกก็คืออยากจะบอกเขาก็บอกว่าก็แย่ไงเพราะว่ามันไม่น่าจะทำแบบนี้ การที่ใครก็ช่างอะ ไปอยู่อีกประเทศหนึ่งเนี่ยย้ายตัวเองไปอยู่เนี่ยไม่ว่าคุณจะไปกินเงินเกษียณบำนาญหรือคุณจะไปทำธุรกิจอะไร คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำร้ายเจ้าของประเทศหรือใครก็ช่าง คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำร้ายเลยเขาบอก คุณจะต้องเคารพแล้วก็ เคารพ กฎหมายของแต่ละประเทศนั้น และควรจะเคารพสิทธิของคนในประเทศนั้นด้วยให้เกียรติเขา เพราะเราไปอาศัยเขาอยู่จริงไหมคะ แต่ด้วยอำนาจเงินนะคะ ที่ฝรั่งคนนี้ก็อาจจะหลงลืมตัวเอง แล้วก็ถือว่าตัวเองมีเงินสามารถเงินนี่สามารถบันดาลทุกอย่างที่เขาต้องการได้ คือก็แสดงอาการ แบบอำนาจบาตรใหญ่ มีเงินสักอย่างทำอะไรก็ได้ทำผิดก็เป็นถูกได้ เพราะว่าเขามีเงินคือทุกตลอดเวลาที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยที่ผ่านๆมา หลายปีที่ผ่านมาตามที่เราอ่านตามที่เราได้ดูจากประวัติของเขานะคะ เขาก็ทำตัวกร่างแบบนั้น ก็ถือว่าเรียกว่าเป็นฝรั่งกร่าง ในภูเก็ตเลยทีเดียวค่ะ พออำนาจเงินเนี่ยมันมาเหนือ สามัญสำนึกเนี่ย ก็ทำให้คนลืมตัว และสิ่งสำคัญเลย พี่ก็ไม่อยากจะโทษฝรั่งฝ่ายเดียวนะ พี่ก็คุยกับสามีนะว่า อีกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับเมียด้วยเนาะเมียฝรั่งก็ควรจะทำตัวเอง ให้ถูกต้องด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าพอสามีก้าวร้าวสามีกร่างเนี่ยจะต้องห้ามนะคะจะต้องห้ามจะต้องบอกว่าอะไรถูกหรือไม่ถูก อันนี้คือผสมโรงเลยค่ะผัว กร่างยังไงเมียกร่างสองเท่าเลยค่ะทุกคนนะคะ พูดนะคะ พูดแบบก้าวร้าวมากๆนะคะ ตามที่เราได้ดูข่าวเรามีความรู้สึกว่าการที่ฝรั่งบางทีจะดีหรือไม่ดี มันก็ขึ้นอยู่กับเมียด้วยนะไม่ใช่ขึ้นอยู่กับผัวอย่างเดียวจริงไหมคะที่จริงผัวเราทำไม่ถูกเราก็ต้องบอกเขาว่านี่คือประเทศไทยนะอยู่ต้องเคารพกฎและ สิทธิมนุษยชนหรือคุณจะทำแบบนี้กับคนอื่นไม่ได้นะคะ คุณจะต้องทำตัวอยู่ให้เป็นที่รักของคน ทุกคนเชื่อไหมว่าการที่จะทำให้คนรักเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะทำจริงไหมคะ ไม่ใช่ว่าแสดงว่าตัวเองมีเงินอยากทำอะไรก็ได้ แล้วเชื่อไหมคะว่าพี่หนิงสำหรับส่วนตัวพี่หนิงแล้วนะ 100% เลยที่เขามาทำธุรกิจเกี่ยวกับปางช้างอ่ะมันไม่ถูกต้องหรอกทุกคนนะคะ แค่ทำบังหน้า แต่เชื่อไหมพี่เคย อยู่ภาคเหนือแล้วก็อยู่กับปางช้างมามากมายเลยเพราะเราทำธุรกิจทัวร์เนาะ พี่เคยพูดเสมอนะคะว่าไม่มีใคร 100% หรอกทุกคนที่ทำแล้วไม่เอาเข้าประโยชน์ส่วนตัวนะคะ ก็ ทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้นนะคะที่จะให้กับ สังคมหรือมูลนิธิ 100% เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ทุกคนนะคะก็รู้ว่ามันมีค่าใช้จ่ายนะคะมันมีค่าใช้จ่ายแต่ถ้าจะทำก็คือถ้าออกสื่อหรือต้องคือรับบริจาคเนี่ยมันก็ไม่ควรทำจริงไหมคะ นะคะเสร็จแล้ว บอกเลยว่าถ้าใครทำงานอะไรที่เกี่ยวกับช้างเนี่ยถ้าทำไม่ดีนะทุกคนมีอันเป็นไปหมดไม่ช้าก็เร็วนะคะมีอันเป็นไปหมดไม่มีใครที่แบบว่าจะมีชีวิตที่มีความสุขนะคะ ก็ สามีก็เลยบอกว่า ก็เสียดายแทนฝรั่งคนนี้เนาะอยู่ๆก็ทำตัวเองซะงั้นน่ะ แทนที่จะได้ใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่เมืองไทยอย่าง สบายๆมีเงินเงินก็มีธุรกิจก็มีทำก็ทำไปสิทำไปอยู่ในขอบเขตของตัวเองอย่าล้ำเส้นนะคะแล้วก็อย่าคิดว่าตัวเองมีเงินแล้วจะทำอะไรก็ได้โดยเฉพาะเมียคนไทยก็ควรจะทำตัวให้ดีๆไม่ใช่ว่าพอมีเงินก็ลืมตัวพอมีเงินก็ดูถูกคนไทยดูถูกคนพื้นที่ของตัวเองดูถูกคนประเทศของตัวเองเนี่ยมันถือว่าแย่มากๆนะคะเห็นไหมคะพอมีปัญหาก็ไหว้สวยเลยทีเดียวนะคะพี่หนิงก็มีความรู้สึกว่าคนเราเนาะชอบแก้ไข ที่ปลายเหตุชอบเวลาที่มีปัญหาแล้วถึง แก้ไขทำไมไม่มองว่าถ้าเราทำตัวแบบนี้มันต้องมีปัญหาแน่นอนหรือว่าคิดว่ามีเงินก็ทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยมันเกิดอาการลืมตัวทุกคน สิ่งเดียวเลยที่เปลี่ยนคนอื่นก็คือเงินนะคะ เงินเนี่ยเปลี่ยนทุกอย่าง เงินคมกว่าทุกอย่าง สามารถตัดขาดญาติมิตรได้ เชื่อไหมว่าถ้าเรา มีใครสักคนมาขอยืมเงินเราเนี่ย ถ้าเราเคยให้เขาแล้วมีครั้งเดียวเท่านั้นแหละถ้าเราไม่ได้ให้เขาเขาก็สามารถตัดญาติขาดมิตรเราเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าคำว่าเงินเนี่ยมันคมมันตัดได้ทุกอย่างนะคะตัด คนตัดจิตใจคนนะคะจากคนดีกลายเป็นคนไม่ดีได้นะคะเพราะเขาเอาเงินมาเสนอเขาอยากได้อะไรก็ทำตามเขาหมดเขาให้ทำผิดกฎหมายก็ทำเพราะว่าเงินตัวเดียวเพราะว่าความอยากได้จริงไหมคะเพราะฉะนั้นเงินเนี่ยคือปัจจัยสำคัญนะคะถ้าเราจะ อยู่อย่างมีความสุข เราต้องเข้าใจบริบทและเข้าใจวิธีการใช้เงินด้วย มีเงินเยอะใช้ยังไงให้ตัวเองมีความสุขนะคะ ไม่ใช่ว่ามีความสุขอยู่บนความทุกข์ของคนอื่น กดขี่ข่มเหงคนอื่น โดยเฉพาะเมียฝรั่งคนไทยเนี่ยค่ะตัวสำคัญเลยนะคะ จะต้องทำตัวให้ตัวเองอ่ะมีเงินแล้วคุณต้องมีเกียรติมีศักดิ์ศรีด้วย และต้องให้มีคนรักด้วย ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องเอาทำยกตนข่มท่าน เห็นว่าตัวเองมีเงินแล้ว พูดจาไม่ดี ไม่ให้เกียรติคนอื่น ด้อยค่าคนอื่น แล้วก็อยากจะให้เมียฝรั่งทุกคนนะ ทุกคนเลยนะคะ พี่เองก็เมียฝรั่งเนี่ย แต่ว่าบอกเลยว่าเราไม่เคยทำตัวแบบนั้นนะทุกคน เราให้เกียรติคนอื่นเสมอนะคะ แล้วก็บอกตัวเองเสมอว่า เราจะต้องไม่พูดให้คนอื่นเนี่ยเสียใจ เสียหน้า แล้วก็เสียน้ำตานะคะ สามสอถ้าเรามีอยู่ในจิตสำนึกของเราเนี่ยนะ รับรองเลยว่าเราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ โชคดีแค่ไหนแล้วที่เราได้อยู่ที่เมืองไทยจริงไหมคะเมียฝรั่งภูเก็ตนะ <laughs> ขอเอ่ยถึงเมียฝรั่งภูเก็ตคนที่เป็นข่าวอยู่นะคะ คุณโชคดีแค่ไหนแล้วที่คุณได้ใช้เงินอยู่ที่เมืองไทย ได้ใช้ชีวิตหรูหราเช่าวิลล่าเดือนละเป็นล้านนะคะชีวิตคุณเนี่ยกำลังไปได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เพียงแต่ว่าคุณหลงตัวเองนะคะ ลืมตัวนะคะทำเงินเนี่ยเปลี่ยนใจคุณนะคะ เปลี่ยนสามัญสำนึกนะคะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนนะคะ มันยังไม่สายเปลี่ยนสามัญสำนึกตัวเองกลับมาเป็นคนที่รู้จักบุญคุณ ข้าวแดงแกงร้อนได้ที่ซุกหัวนอนในประเทศไทยเนี่ยเราควรจะภูมิใจแล้วให้เกียรติคนไทยด้วยกันนะคะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้ถ้าเราให้เกียรติคนชีวิตเราไม่มีแย่ค่ะทุกคนเราจะต้องมีความสุขนะคะ อย่างน้อยๆเราก็สุขใจแหละที่เราไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนจริงไหมคะ ไม่ใช่ว่าพอมีเงินมีอำนาจแล้วก็ใช้ในทางที่ผิดนะคะคนเรานะคะถ้าใช้เงินในทางที่ผิดแต่เชื่อเหอะว่ามันไม่นานหรอกความสุขอยู่กับคุณไม่นาน ถ้าคุณไม่รู้จักใช้เงิน มันก็อยู่กับคุณไม่นาน ถึงคุณจะมีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน คุณก็ตายจากเงินอยู่ดีนะคะ ถ้าคุณทำตัวไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะทุกอย่างเลยนะคะอยู่ที่ใจเราถ้าเราทำตัวดีก็คือดี สามีบอกว่าเสียดายผู้ชายคนนั้นจริง ๆ แทนที่จะได้ใช้เงินอยู่ที่เมืองไทยก็เป็นว่าเดี๋ยวจะต้องโดนเนรเทศ แล้วไม่ช้าก็เร็วก็ต้องโดนเนรเทศนะคะ ดูซิว่าอำนาจเงินของฝรั่งคนนี้จะอยู่เหนือกฎหมายบ้านเราหรือเปล่า มันยังจะได้ลอยหน้าลอยตาอยู่ที่เมืองไทยหรือเปล่าหรือว่าต้องได้กลับประเทศนะคะ พี่หนิงก็อยากจะบอกทุกคนว่านะคะมีโอกาสได้กลับไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทย ใช้ชีวิตอย่างมีสติค่ะนะคะ โชคดีแค่ไหนแล้วนะคะ ที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทย เรามาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอกอะบอกเลยนะ 99% นะทุกคนนะอยากจะมาทำงานหาเงินหาเงินนะคะ บางคนก็ทำงาน 8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงนี่เก็บเงินเก็บเงินจนลืมดูแลตัวเอง ก็เพื่อที่อยากได้เงินเยอะๆ แล้วกลับไปใช้ชีวิตบั้นปลายที่เมืองไทย กลับไปใช้ชีวิตเกษียณที่เมืองไทยนะคะ ไปอยู่อย่างเศรษฐกิจพอเพียง พูดแล้วคุณสามีพี่ก็หัวเราะเนาะว่าโอ้ฝรั่งก็ทำตัวเองแท้ๆเนาะแทนที่จะได้ใช้เงินอยู่เมืองไทย ก็มีเรื่องมีราวซะแล้วนะก็เพราะว่าสิ่งเดียวก็คือลืมตัวเองนะคะหลงตัวเอง คิดว่าตัวเองมีเงินอำนาจเงิน มันก็เลย เปลี่ยนใจคนให้ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ทั้งๆที่รู้ว่าไม่ถูกต้องแต่ก็ยังทำอยู่นะคะ ก็คุณสามีเองบอกว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยรักเมืองไทยมาก อยากจะกลับไปอยู่เมืองไทยเหลือเกินนะคะ รอเกษียณนะคะ อยากจะกลับไปใช้ชีวิตที่เมืองไทย อย่างน้อยๆปีหนึ่งปีละครั้ง ปีละ 4 เดือน 5 เดือนก็ยังดี เพราะยังไง พอ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครได้ไปสัมผัสชีวิตที่เมืองไทยแล้วไม่มีฝรั่งคนไหนที่ไม่รักเมืองไทยทุกคนนะคะ เพียงแต่ว่าฝรั่งภูเก็ตเนี่ย เขาลืมตัวแค่นั้นเองว่าเขาเป็นใครมาจากไหน เขาคิดว่าเขายิ่งใหญ่คับฟ้านะคะ เขาก็เลยทำตัวกร่างนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็เขาก็ได้รับผล ของเขาเองจากการกระทำของเขาเองนะคะ สามีพี่หนิงยังคิดถึงทะเลเมืองไทยสวยงามสำหรับเขาเสมอ พูดถึงเมืองไทยเมื่อไหร่ก็ยิ้มนะคะ อยากกลับไปอีกนะคะ ทุกคน ก็วันนี้ก็คุยกันแบบนี้ฮะสบายๆ ก็อยากจะคุยเรื่อง ความรู้สึกให้เพื่อนๆฟัง เพราะเมื่อเช้านั่งคุยกันกับคุณสามีนะว่าฝรั่งเขาทำตัวแบบนี้คุณรู้สึกยังไงในฐานะที่เขาเป็นฝรั่งนะคะเขาก็บอกคำเดียวว่าฝรั่งคนนี้แย่มากๆนะทำตัวเองแท้ๆแทนที่จะได้แบบมีความสุขที่เมืองไทยก็ ไม่ช้าไม่เร็วก็ต้องโดนเนรเทศก็ดูว่าเขาจะโดนเนรเทศหรือเปล่านะคะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับเมียฝรั่งทุกคนที่คิดดีทำดีนะคะ ก็ไม่ เชื่อเหอะว่าทำดีก็ต้องได้ดีอยู่แล้วแหละทุกคนจะได้ดีทางไหน มันก็อยู่ที่ว่าบุญกรรมของเรานะคะ บางที คนเรามันก็จะมีเจ้ากรรมนายเวรมันก็จะมีเรื่องราว ในชีวิตอะทุกคนแหละ แต่ว่ามันจะมาในรูปแบบไหน แล้วเราจะรับมันได้ไหม เราจะแก้ปัญหามันได้ไหมสำหรับพี่หนิงเองก็สู้นะคะไม่ว่าปัญหาอะไรจะมานะคะ สู้ไม่เคยท้อไม่เคยถอยนะคะ เพราะว่าบอกเลยบอกกับตัวเองเสมอว่า ถ้ามีปัญหามันก็ต้องมีทางแก้นะคะ ถ้างั้นปัญหามันก็ไม่เกิดนะ <laughs> เราต้องแก้มัน มันมีปัญหามีเราก็แก้เท่านั้นเอง แต่ว่าเราจะไม่ทำปัญหาที่ให้เกิดโดยไปกระทบคนอื่นนะคะ อะไรที่คิดว่าต้องมีปัญหาเราจะไม่ทำ อย่างเรื่องราวที่เกิดกับคุณหมอปลายนี่เหมือนกันนะคะ ถ้าเมียฝรั่งคนนี้นะคะ ออกมาแล้วเห็นสามีตัวเองมีเรื่องนะคะ ถึงขนาดเตะหลังคุณหมอเนี่ยนะคะ คำแรกที่เขาจะต้องพูดคือต้องขอโทษคุณหมอ ถ้าเขาขอโทษคุณหมอตั้งแต่วันนั้นจะไม่มีปัญหาเลยนะคะ แต่ความที่ว่าเขาลืมตัวนะคะ เขาลืมตัว เขาคิดว่าเขาแน่เขามีเงินนะคะ เขาคิดว่าจะดูถูกจะพูดอะไรกับใครก็ได้ เขาก็ร่วม หัวลงโลงกับสามีเขาทำร้ายกับคุณหมอด้วยวาจานะคะ ก็ทำให้เกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ทุกคน ถ้าเรามีสตินะคะ แล้วเราไม่หลงตัวเอง อะไรก็ช่างเถอะ เรื่องร้ายๆมันก็สามารถ จะผ่อนหนักเป็นเบาได้ ถ้าเขาขอโทษคุณหมอปลายตั้งแต่วันที่เกิดเหตุ ก็อาจจะไม่เรื่องอาจจะไม่มาถึงตำรวจจริงไหมคะ แต่นี่เขาแบบถึงขนาดว่า ขู่ฆ่าแฟนของคุณหมอด้วย แล้วก็ด้วยศักดิ์ศรีของหมอปลาย เขาก็ต้องสู้เพื่อศักดิ์ศรีของเขาเองนะคะ ไม่ว่าใครอะค่ะ ถ้าโดนกระทำแบบนั้นก็ต้องสู้นะคะ เพื่อเรียกศักดิ์ศรีตัวเองคืนมานะคะ ก็วันนี้ก็คุยกันนะคะ แบบสบายๆเนาะ ก็คิดว่าก็คงไม่สบายเท่าไหร่ก็เครียดๆอยู่นะ เพราะว่าก็ตามข่าวอยู่ก็เห็นว่าได้โดนประกันตัวออกมา มากักตัวอยู่ที่บ้าน 15 วันรายงานตัวแล้ว ผิดใจ ถูกใจใครไม่รู้แต่ผิดใจฉันขนาด <laughs> เพราะว่าบอกว่าอะไรมันทำไมไม่กักที่ตม. 15 วันก็ให้มันมารายงานตัว 15 วันก็อะไรเงี้ย ทำไมต้องมาให้มากักตัวที่บ้านมันยังมาเสวยสุข มานั่งจิบไวน์ที่บ้านได้อยู่อะไรประมาณนี้ มันรู้สึกว่า มันไม่ใช่อ่ะทุกคน นี่ยังคิดว่าอำนาจเงินมันจะต้องอยู่เหนือบางสิ่งบางอย่างอยู่เนี่ย มันก็โอ้นี่แหละนะคะ นี่ก็คือเมืองไทยนะคะ อย่างนี้คนไทยก็ใจดีอยู่ตรงเนี้ย เขาจะทำแย่ขนาดไหนก็ยังใจดีอยู่แบบนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ว่ามีอะไรวันนี้ก็แค่มาเล่าความรู้สึกของคุณสามีให้ฟังว่าข่าวฝรั่งนะคะ เตะคุณหมอที่ เมืองไทย สามีคิดยังไง เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ